สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงนายตำรวจท่านหนึ่งนะ ซึ่งเป็นขวัญใจประชาชน ตอนนี้จะวิเคราะห์ดวงจากดวงชะตานะ จากตัวเลข 7 ตัวเนี่ย กาลีเข้ากุมลัคนาเขาเรียกกาลีเข้ากุมลัคเข้ากุมตนุนะ โยงมรณะโยงมัชฌิมา ตรงนี้ท่านก็โดนมรสุม แล้วก็ยังมาโยงดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็ทำให้ท่านต้องประสบปัญหาอยู่เท่าทุกวันแล้วปีนี้ปีอายุย่างนี้ท่านก็ตกดาวอาทิตย์ภพปุตตะ ซึ่งมีกาลีโยงอยู่ก็ถือว่าหนักหนาสากรรจ์หากท่านผ่านไปได้ แต่ดูจากพื้นดวงท่านแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ เพียงแค่แต่เป็นคนที่วู่วาม ต้องเป็นคนใจดีหวานเจี๊ยบเหมือนที่ฉายาของท่านน่ะ แล้วท่านก็จะผ่านไปได้ดี แต่ปีนี้หนักหนาสากรรจ์ถ้าท่านยิ่งบู๊ยิ่งต่อสู้ก็จะทำให้มันเขาเรียกว่ายิ่งหนักไปกว่าเดิม ดวงท่านปีหน้าก็เช่นกัน ปีหน้าก็โยงมาถึงตัวเช่นกันถ้าท่านผ่านปี 67 ปี 68 ไปได้ หลังวันเกิด 29 ตุลา ปี 2568 ดวงจะกลับมาดี comeback เขาเรียก comeback กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมครับก็ประมาณนี้ดวงท่าน แต่ว่าถึงแม้จะโดนมรสุมเยอะ แต่ว่าในดีมีร้ายในร้ายมีดีนะดวงท่านเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ เกิดวันพฤหัสนี่ก็มีครูบาอาจารย์ เกิดวันที่ 29 นี่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนทำอะไรท่านยากเหมือนกัน เอาไม่ลงอ่ะพูดง่ายๆดวงแบบเนี้ยถึงจะโดนหนักเลยก็เอาไม่ลง พอดวงท่านในดวง ตอนเด็กๆอาจจะลำบากหน่อยแล้วเนี่ยพอโตมาเนี่ยมหาอุดเข้ากลุ่มมรณะนี่ก็คือ ไม่ธรรมดานะดวงถ้าจะเล่นงานใครก็คือถึงรากถึงโคนแน่นอนแต่ใจดีก็ใจดีแบบใจหายเลย เป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อท่านและกันน่าจะรู้อยู่ว่าท่านเป็นใครมือปราบขวัญใจประชาชนครับคดีสำคัญสำคัญท่านก็ทำมาหลายคดีขอเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยครับผมผมสุรแผนหมอดูอินดี้นะครับสวัสดีครับ